สวัสดีค่ะ นานาสารพันกับรัชจัง วันนี้เรา ตื่นเช้ามาเราได้ยินเสียง หมาน้อยนะคะ อยู่กลางถนนเลย ตอนแรกก็มองไม่เห็นมันมืดอยู่เนาะ น่ะดำๆตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ตัดสายสะดือ แล้วเรียบร้อย ลุงพาลูกหมามาอาบน้ำก็คงเป็นหมาแถวๆนี้ค่ะ เพราะว่า <coughs> อาจจะเป็นหมาสาว จะ คลอดครั้งแรก ตกลูกทิ้งลูกไว้เลย ตัวผู้ค่ะ เป็นตัวผู้เกิดวันนี้วันพฤหัสด้วย วันที่ 28 มกราคม 2564 นี่ว่าจะไม่เลี้ยงหมาแล้วจะได้เลี้ยงไหมเนี่ยนะพ่อ ให้มันโตอีกหน่อยให้คนอื่นเข้าไปแล้วกันเนาะพ่อเนาะ ตั้งชื่อมันอะไรดี ยังไม่ตั้งแล้วกัน ถ้าตั้งเดี๋ยวติด เดี๋ยวได้เลี้ยงโตเลย <laughs> ลุงต้องอาบน้ำให้หมาน้อย
อ่ะ ผ้ามา
เดี๋ยวหาผ้ามาเนาะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้คือลังที่ใส่ลูกหมาเมื่อกี้ลืมตะกี้ไม่ได้ตอนลุงตัดสะดือไม่ได้ถ่ายรูปไว้เนาะ ลุงเอาไปทิ้งละ มันดำมากเลย ตอนนี้เราจะเอาลังไปเก็บก่อนหาลังใหม่มาให้มันก่อน อันนี้ดีกว่าใหญ่กว่า ใหญ่กว่าใหญ่กว่าเอาลังนี้ ตอนนี้ลุงก็ เอาผ้ามาเช็ดตัวให้ เอ้ยเนาะ เพิ่งคลอดเลยจริงๆเนี่ยลุงมัดสะดือให้เดี๋ยวต้องมัดอีกนะเนี่ยพ่อเพราะว่า
มัดละ
ไม่มัดแล้วเหรอ ไม่งั้นก็ต้องตัดให้มันสั้นกว่านี้ <laughs> เอ้ย เพิ่งคลอดเลยจริงๆนะเนี่ย แม่มันไม่รู้ตัวไหนหายไปเลย ตกลูกทิ้งไว้
มันน่าจะไปคลอดที่ไหนอะลูก
มัน ไม่ไปคลอดแถวโรงงานของมันเนาะ
เดี๋ยวเอาไปไว้กับแม่มันแหละแล้วมันคลอดตรงไหนอ่ะเดี๋ยว เนี่ย โชคลาภมาแล้วสัตว์สี่เท้ามาแล้ว
สัตว์สีเท้าเข้าบ้าน <laughs> ได้เลี้ยงมึงแล้วมั้งเนี่ย เลี้ยงให้มันโตสักหน่อยก็ได้ก็
โชค
เดี๋ยวใครมาขอไปมันเป็นตัวผู้นะคะใครสนใจ พิกัดที่ แพร่กษาใหม่ ซอยสุขพูนผลนะคะ ใครอยากได้หมาน้อย ไปเลี้ยงเป็นเพื่อนตัวผู้นะคะ ดูท่าทางแข็งแรงเลยแหละ อาจจะเป็นหมาโทนด้วยเพราะว่า ไม่มีพี่น้องอยู่ใกล้เลย มีตัวเดียวโดดๆเลยแม่ก็ไม่มีถูกแม่ทิ้งไปแล้วค่ะ ผ้าปูให้มัน เนี่ย แม่สลับเสื้อให้ตัวหนึ่งนอนไปเลยเอง ต้องหานมให้มันกิน <laughs> เฮ้ยแต่มันจะกินเนี่ยมันต้องมีไอ้นั่นพ่อเขาเรียกอะไรอะ ที่สำหรับ ให้นมหมา ขวดนมหมาหมาน้อยอะ หิวปะเนี่ยโอ้ ตอนนี้ก็ เมื่อกี้เราเจอประมาณ6:10 กว่านาทีเนาะ อันนี้ก็6:30ละ ใช่ไหมดู ไม่6 โมงดิ
คนก็สังเกตอีกว่า
6:40นะคะตอนนี้
ส่วนใหญ่ก็อยู่บ้านพักนี่
ประมาณ 6:40
ทำไม ใช่ไหมฮะ อยู่บ้านพักตลอดทั้งวัน
เอาไปเลี้ยงไหมตัวผู้นะ เนี่ยมันกองอยู่ตรงนั้นน่ะแต่แรกก็ไม่เห็นมันมืดเนาะ
โชคมีลาภ
มีโชคมีลาภ <laughs> ดีนะมันมาทั้งสี่เท้าไม่มาทีละเท้าสัตว์สี่เท้าเข้าบ้าน
ตัวลาย
มาดูดิมาดูดิ
หวยแน่คนนี้
อ๋อจ้าสาธุขอให้ถูกขอให้ด้วย
สวยสวย
เออน่ารักอยู่ มันร้องแล้วก็เอ๊ะเสียงก็นึกว่ามันอยู่ตามโน่นแหละในโรงงานข้างโรงงานเขา
อาบน้ำ
เงียบละเพราะลุงอาบน้ำให้ละ ตัดสายสะดือละ
ทีนี้
ตรงดำๆนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ
นมกิน
ตรงดำๆน่ะเออ
ซื้อขวดนมให้มันเลยสิ
ได้แล้วงั้น ได้หวยแน่
ได้หวยแน่ มันนั่นน่ะเหมือนกับอะไรเปียกๆเลยน่ะ วงๆแล้วก็มันก็เป็นเส้นไปนู่น เออหมายังไงอะไม่เข้าใจว่าคลอดทิ้งเฉยเลย อาจจะมีตัวเดียวหรือเปล่าเนาะ อาจจะหมาสาว คลอดครั้งแรกไม่รู้เรื่องรู้ราวตกใจหนีเลย เอาหลับไปแล้ว
พวกเปียกลูกเนี่ยเลยเขา
เออ
ดีนั่นไง
จ้า <laughs> ขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะคะ คนไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้นะคะ เบอร์โทร 086-767-8362 นะคะ ใครจะ มา เอาไปเลี้ยงนะคะ เป็นเพื่อนนะคะ แต่ตอนนี้ยังเล็กอยู่ จะเอาไปเลยก็ได้หรือจะรอให้มันโตนิดนึงก็ได้นะคะ ตัวผู้ค่ะ ตัวผู้น่ารักอยู่ค่ะ แข็งแรงดีตัวใหญ่อยู่ โอ้ยเพิ่งเกิดเลยนะเนี่ย วันนี้เลยนะเนี่ย รู้วันเวลาเกิด ไม่รู้เวลาแต่รู้ประมาณนี้แล้วเนาะ เกิดวันพฤหัสที่ 28 มกราคม ราศีเดียวกันกับ <laughs> พ่อราศีเดียวกันกับรัฐเลยนะ 28 มกรารัฐเกิด 30เฮ้ย ติดต่อมาได้นะคะ เอาน้องไปเลี้ยง สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ